สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะมา พูดคุยกันเรื่อง ความฝันนะครับ ทุกๆคนก็เคยฝันเนาะแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร เคยสงสัยไหมครับว่า ความฝันของเรานี่มัน มีสาเหตุเกิดมาจากอะไรบ้าง ตามหลักฐานที่ ปรากฏมีนะครับก็มีสาเหตุอยู่ หลักๆมีอยู่สี่อย่างนะครับ ปุพพนิมิตจิตอาวรณ์ เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบนะครับสี่อย่างหลักๆนะ ปุพพนิมิตนี่ก็หมายถึงว่า บุคคลนั้นฝันเพราะ บาปจะให้ผล บุญจะให้ผล บาปจะให้โทษ บุญจะให้คุณนะครับก็คือเรื่องราวเหล่านี้ก็สามารถปรากฏ เป็นความฝันได้นะครับ ถ้าบาปจะให้ผลก็จะเป็นฝ่าย ฝันร้ายนะครับถ้าบุญจะให้ผลก็เป็นฝันดี ปุพพนิมิตเนี่ยก็ จะฝันประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มนะครับอยู่ประมาณนี้เรียกว่าปุพพนิมิตบาปบุญคุณโทษจะให้ผล ส่วนจิตอาวรณ์ ก็คือบางทีหมกมุ่นคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆจนเก็บไปคิดย้ำแล้วย้ำอีกจนปรากฏเป็นความฝัน จิตอาวรณ์เนี่ยก็จะ เกิดขึ้นช่วง ประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่ม นะครับคือจะไม่หัวค่ำมาก จิตอาวรณ์นะครับประเภทที่สองก็คือหมกมุ่นคุ้นคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆก็สามารถ เก็บไปฝันได้ก็คือความรู้สึกความคิดมันยังค้างอยู่นะครับมันยังออกไม่หมดก็กลายเป็นความฝัน ปุพพนิมิตหนึ่ง จิตอาวรณ์สอง ทีนี้เทพสังหรณ์เนี่ย หมายถึงว่าเทวดา นะครับมาเข้าฝัน เทพสังหรณ์ก็จะเกิดในช่วงประมาณ ตีสามตีสี่นะครับไม่เกินตีห้าคือเทวดามาเข้าฝัน เหมือนพระนางมัทรีอย่างนี้นะครับก็ ฝัน ฝันเห็น ผู้ชายร่างกายกำยำตัวดำเมี่ยมนุ่งกระเตี่ยวสีแดงทัดดอกไม้สีแดงตัวล่ำสันถือดาบคมกริบเข้ามานะครับ ถีบประตูเข้ามา ในที่พักในห้องนอนของนางถีบพังประตูเข้ามาแล้วก็มาลากเอาผมดึงผมลากไปแล้วก็เอาดาบ เอามีดเนี่ยนะครับคว้านที่ดวงตา ควักดวงตาของนางไว้ควักหัวใจออกไปนะฮะ อันนี้ก็คือเทพสังหรณ์ เทวดามาส่งข่าวบอกว่าสิ่งที่นางรักยิ่งกว่า ดวงตาดวงใจก็คือกัณหาชาลีนะครับก็คือชูชก จะมาขอเอาลูกนะครับในคืนนั้นนางก็ตกใจตื่นนะครับกับปรากฏการณ์ความฝันที่ร้ายแรงก็คือ เทวดามาส่งข่าว บางคนก็ฝันดีนะครับ มา ถูกหวยรวยเบอร์มาบอกเลขสองตัวสามตัวก็เรียกว่า เทพสังหรณ์เทวดาเหล่านี้ต้องเป็น เทวดาญาติของเรานะครับถ้าเป็นคนทั่วไป อย่างเช่นว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราตายไป แต่เป็นเทวดา ก็เกิดความห่วงใยบางทีเห็นลูกหลาน ประพฤติตัวไม่ดีนะครับผิดศีลผิดธรรมต่างๆก็มาตักเตือน บางทีก็มาบอกให้ทำบุญบ้างอะไรบ้างต่างๆนานานะครับ ก็คือความเชื่อเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นง่ายเมื่อเทวดาเหล่านั้น จำแลงมาในรูปแบบของบุคคล ที่เราเคารพนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเทพสังหรณ์ส่วนมากก็จะเป็นเทวดาที่ คุ้นเคยกับเราเป็นญาติเราด้วยความห่วงใยนะครับบางทีมาตักเตือนบางทีก็ มาให้โชคให้ลาภก็มีอันนี้เขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ตีสองตีสามตีสี่ นะครับก็จะไม่เกินตีห้านะครับ ค่อนรุ่ง ทีนี้เราไล่เรียงมาตั้งแต่ปุพพนิมิตบาปบุญคุณโทษจะให้ผล ปุพพนิมิต บาปบุญคุณโทษจะให้ผล จิตอาวรณ์ หมกมุ่นครุ่นคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เกิดมาฝัน เทพสังหรณ์เทวดามาเข้าฝันและอันสุดท้ายธาตุกำเริบ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับคนที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในร่างกาย มันผันผวน ก็จะทำให้เกิดความละเมอเพ้อพกหรือว่าเกิด ทำให้เกิดความฝันได้ นะครับธาตุกำเริบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วง หัวค่ำนะครับทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรประมาณนี้ช่วงที่เรา หลับตาลงนอนหลับใหม่ๆก็จะปรากฏขึ้นได้นะครับ เอาละครับสรุปเหตุแห่งฝันมันก็จะมีหลักๆอยู่สี่ประการนะครับปุพพนิมิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบ ปุพพนิมิตก็คือบาปบุญคุณโทษจะให้ผลถ้าบุญจะให้ผลก็ฝันดีถ้าบาปจะให้ผลก็เป็นฝันร้ายอ่าเรียกปุพพนิมิต จิตอาวรณ์หมกมุ่นครุ่นคิดวิตกกังวลเรื่องใดอยู่ก็สามารถเก็บมาฝันได้นะครับ อ่าอันนี้เรียกว่าจิตอาวรณ์ เทพสังหรณ์เทวดามาเข้าฝันเทวดาเหล่านั้นต้องเป็นเทวดา ที่เคยเป็นญาติที่เคยผูกพันกับเรานะครับ เรียกว่าเทพสังหรณ์แล้วก็ธาตุกำเริบ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็คือดินน้ำลมไฟผันผวนไม่เป็นปกติปวดหัวตัวร้อนอย่างนี้ก็ สามารถปรากฏไปในรูปแบบของความฝันได้นะครับ